จะสนทำไมจะสนทำไมจะสนทำไมอะพ่อมึงตายอะแม่มึงตายไอสัตว์อย่าทำเป็นแอคขณะที่มึงยังขอตังพ่อแม่มึงเลยขอตังคนรอบตัวไงไอ้เหี้ย จะสนทำไมจะสนทำไมมึงคิดยังไงก็เรื่องของมึงกูคิดแบบนี้ก็เรื่องของกูดิก็แล้วแต่มึงเดจะเกลียดกูหรือไม่ชอบกูก็เรื่องของมึงเดไม่ได้ขอให้มึงมาชอบกูเนจะสนทำไมอะ จะสนทำไมแค่คิดยังไงก็ช่างเขาหรือฉันนั้นมันไม่มีไม่ได้เป็นอย่างเขารู้มานานรู้ตัวมานานแล้วตัวคนเดียวหลายครั้งแล้วบอกกับหัวใจจะไม่เอาใครเข้ามาให้ใครมาเกตเอกโอ้ you bitch fuck my shit ไม่ให้หัวใจให้ใครฉีกแม้มันจะเหงาอยู่กับความแพ้ความพังทำดีไปเท่าไหร่ไม่ได้ดีกลับมาเลยความรักคงถึงเวลาที่เราต้องพักฉันจะบินไปตายที่หน้าตักเธอแม้มันจะเป็นไงก็ตามเธอรักไหมฉันคงไม่ถามเธอจะจีบใครฉันคงไม่ตามแต่อยากให้เธอรู้เธอคือคนที่หามานานแม้ณตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวก็คงไม่ต่างจากเดิมมันคงเกิดจากความหลงเพราะเธอน่ารักเกินเธอไม่ต้องเขินจะทำให้ฉันเคิมโอ้ baby love เธอน่ารักเกินคุณอาจจะมองว่าผมอัตภานแต่ผมแอบคิดถึงคุณในคืนสงัดรัตติการนี่อาจเป็นเศษลามที่ทิ้งไว้ไม่มากแต่ข้างในความในใจมีมากไม่ได้เกาะใครไม่สนใครมีลาภเป็นไรมากหรือหาลาดูทรงดีแต่หามากคนแบบมึงควรโดนยิงแสกหน้าอีหาลาไม่ต้องมาสอนผมมาผู้ใหญ่แบบหาลาไม่ต้องมาโชว์ว่าผ่านมามากทั้งทางที่ไม่เคยผ่านควยไรสักอย่างไม่มีเหี้ยอะไรที่แม่จะเอาเป็นตัวอย่างสักอย่างมีแต่ข้อบกพร่องทั้งนั้นไม่ต้องมาทำเป็นโชว์ไม่ต้องมาทำมาเป็นเฟกบอกพวกมึงไม่เหี้ยจัดก็เหี้ยแน่นอนสัตว์กูแม่งของจริงโดยที่ไม่ต้องมีสีย้อมก่อนที่มึงจะว่าใครมึงเลิกขอตังคนรอบตัวและเลิกขอตังพ่อแม่มึงก่อน โย